สวัสดีจ้าพบพ้อกับโออีกเหมือนเดิมจ้าพี่น้องมื้อนี้เป็นช่วงสายๆของวันเสาร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2569เด้อจ้าพี่น้อง วันนี้โอบ่ได้ไปลงสอนกุ้งดอกจ้าเพราะว่าน้องสาวบ่มาจ้าบ่มีหมู่ไปทั้งอัน เมื่อวานนี้โอถึกปิงกัดจ้าพี่น้องยังขนคิงลุกบ่ทันเซาอยู่ ก็เลยสิมาต่อยบักยางจ้าพี่น้องมื้อนี้ มาลองมาต่อยเบิ่งบักยางว่าสิได้หลายส่ำใดเนาะจ้าต่อยลงมาให้ยายแตนนำจ้า โอก็สิต่อยไปกินนำแล้วจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยจ้านี่ต้นบักยาง นี่จ้าพี่น้อง ต้นบักยาง ยายแตน อยู่ติดกับบ้านตาเฒ่า บักยางกำลังเริ่มสุกจ้ะพี่น้อง นี่หน่วยดำๆนี่จ้ะหน่วยสีม่วงๆ ข้างนั้นหน่วยหนึ่ง สุกหลายหน่วยอยู่จ้ะพี่น้อง หมากน้ำนมหรือว่า ทางภาคเหนือเพิ่นเอิ้นแอปเปิลเมืองเนาะจ้ะเนาะ บางพื้นที่เพิ่นก็เอิ้นแอปเปิ้ลสตาร์ แม่นบ่จ้ะพี่น้อง แอปเปิ้ลสตาร์แอปเปิ้ลเมือง แต่ว่าทางบ้านโอนี่เอิ้นบักยางบ้าน กับบักน้ำนมเด้อจ้ะหมากน้ำนม เดี๋ยวโอสิต่อยแล้วก็สิปีนขึ้นไปเทิง นำจ้ะพี่น้องต่อยเอาก่อนม่วนนี้ เอา บัดเทื่อถืออันนี้ มาแล้ว หน่วยแรก จับเลยลูกจับขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งเลย สวยมากเลยครับ อุ้ยเกือบบ่ลงจ้ะพี่น้อง เกือบบ่ลงถืออันนี้ หน่วยที่สอง สุกเบิดหน่วยเลยนี่
โอ้ my god ซุปเครื่องหน่วยแม่
ตาบ่ดี
<laughs> มองจากข้างล่างก็จะเห็นแบบนี้
นึกว่ามันสุกเบิดแล้ว
โอ้
อุ้ยตก หน่วยนี้ตกซ้ำจ้ะพี่น้องแตกเลย เบิ่งเพิ่นแตกแล้วโอ้ก็สิบีให้พี่น้องเบิ่ง แตกจ่อย อุ้ยเนื้องามๆเลยจ้านี่ข้างใน เพิ่นสิเป็นแบบนี้แล้วจ้ะพี่น้อง ตอนนี้โออยู่เทิงต้นแล้วจ้ะพี่น้อง ข้างนั้นก็แม่นบักยมด้วยจ้ะ บักยมบ่ค่อยดกปานใดจ้ะพี่น้องแต่ว่าพวงงาดกก็ดก ปกติเพิ่นสิเป็นดกเบิดต้นจ้ะพี่น้องแต่ว่าปีนี้เพิ่นเป็นบางงา สู่ปีเพิ่นสิดกเบิดสู่งาอันนี้งาบ่มีก็บ่มีจ้ะงาข้างบนบ่มีเลย มีแต่งาแถวลุ่ม บักยมปีนี้เป็นหย่อมๆจ้ะพี่น้องหรือเพิ่น เป็นจั่งใดบุเพิ่นสิออกใหม่อีกอยู่บ่จักจ้ะ แต่ว่าตอนนี้จ้ะพี่น้อง ตอนนี้ เราจะมาเก็บหมากน้ำนม กันไปสักก่อนเนาะจ้ะเนาะ หมากยางบานจ้ะพี่น้อง ส่วนตัวโอสิมักเอิ้นว่าหมากยางบานเด้อจ้ะ เพราะว่าโอเคยชินกับ ชื่อหมากยางบานมา แต่น้อยเพิ่นจ้ะพี่น้อง ใหญ่ขึ้นมาโอเพิ่งจะมารู้ว่าเพิ่นเอิ้นว่าหมากน้ำนม แต่กี้โอก็เอิ้นแต่หมากยางบานหมากยางบาน ถ่ายบ่ค่อยถนัดปานใดจ้ะพี่น้องโอย้านตก มือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งก็จับต้นไม้ไว้ มึงจ้ะพี่น้อง หน่วยนี้กำลังเปลี่ยนสีจ้ะพี่น้อง กำลังเป็นสีชมพูอองต้องอยู่ สีเพิ่นงามๆเลยจ้ะ โอละมักสีเพิ่น สีหมากอันนี้ ม่วนเพิ่นบ่ทันได้สุกมันก็สิเป็นสีเขียวจ้ะพี่น้อง สีเขียวๆ หน่วยใดที่กำลังสิสุกก็สิเป็นสีชมพูอองต้องสิล่ะจ้ะ อันหน่วยนี้ หน่วยนี้กำลังอองตอง อุ้ยหน่วยข้างบนนี่จ้ะพี่น้อง บนหัวโอนี่ หน่วยบักใหญ่หนึ่ง มาพ้อเจ้าของเพิ่นจ้ะ เจ้าถิ่น ป๊าด พุ้นฮังหนึ่ง พุ้นฮังหนึ่งจ้ะพี่น้อง แต่ว่าไข่มดแดงนี่โอบ่ทันได้แหย่จ้ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้ตรงอยู่ พุ้นหน่วยหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวโอสิลองเอาเบิ่ง สิถึงบ่น้อ มดแดงสิบ่อันนี้บ่น้อ ได้บ่น้อหน่วยนั้น ทางนี้ก็เริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวโอสิเก็บหน่วยนี้ก่อนจ้ะพี่น้องนี่ ไกลๆ จ้ะพี่น้อง หมากยางบ้านจ้า หมุนหมุนหมุนจ้ะ หมุนหมุนหมุน หน่วยบักใหญ่หนึ่งจ้ะพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆ หน่วยนั้นบ่ทันได้สุกจ้ะ กำลังซอน อันนี้ก็กำลังซอนจ้ะพี่น้อง หน่วยนั้น โอ้ กล้องคือมืดแท้ อุ๊ย พยายาม สูนแฮงก็บ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง ย้านเพิ่นซ้ำ เอ้า กล้องก็บ่อยากโฟกัสปานใดเด้อจ้ะพี่น้อง อากาศก็แฮ่งครึ้มๆ เป็นมืดๆ ครึ้มๆ จั่งใดบุนี่จ้ะ เป็นหมอกมัวๆ หรือว่าเป็นฝุ่น PM ก็บ่ฮู้จ้ะพี่น้อง ท้องฟ้ามองด้วยตาเปล่านี่เพิ่นสิเป็นครึ้มๆ มืดๆ จ้ะพี่น้อง เป็นมัวๆ แดดก็บ่ค่อยอันนี้ดอกจ้ะ ว้าย เพิ่นคือตีงล่ะบัดนี้พี่น้อง อย่าทันฟ้าวเด้อ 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 ใจเย็นๆ ซะก่อน บ่ได้จ้ะพี่น้อง โอ้ ต้องฟ้าวแล้ว ถ่ายคลิปบ่ได้แล้วจ้า ฟ้าวเอาก่อนเด้อจ้ะ เพิ่นเริ่มอันนี้แล้ว เริ่มแตกฮังแล้วจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะพี่น้อง หน่วยนั่น สีงามงาม ในกล้องบ่ค่อยงามปานใดจ้ะ แต่ว่าสีอีหลีเพิ่นงามงาม ตอนนี้โอมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง อีกง่าหนึ่ง อยู่คนละฝั่ง เมื่อกี้โออยู่ฝั่งทางนั้น ตอนนี้มดแตกแล้วจ้ะทางนั้น ไม่อันนั้นไปถืกเพิ่นแต่เมื่อกี้นี่ แฮงแตกคักกว่าเก่า ไม้อัน เอิ้นไม้อิหยังล่ะ ตะกร้อต่อยบักม่วงต่อยหมากอันนี้จ้ะพี่น้อง แตกกว่าเก่าเลยเมื่อกี้นี่ ไปถืกฮังเพิ่น แตกแล้วก็บ่มีหยังดอกจ้ะพี่น้อง มีแต่ตะไคร่ฝา มีตั้งแต่ไข่ฝา โอก็เลยบ่ทันได้แหย่ไข่มดแดงจ้ะ ไข่มดแดงแถวนี้บ่ทันได้ตรงอยู่จ้ะพี่น้อง มีแต่ไข่น้อยๆ ไข่ฝา โอ้ หน่วยหนึ่งจ้ะ อันนั้นหน่วยหนึ่ง ไก่ก็จักเป็นอิหยัง โอ้ ละมักสีหน่วยเพิ่นจ้ะพี่น้อง นี่ สีจั่งซี้นี่ งามเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าในกล้องมันบ่ค่อยงามคือจั่งสีอีหลีจ้ะพี่น้อง เพิ่นเป็นสีนวลๆ เป็นสีนวลๆ สีชมพูอ่องต้องจั่งใดดอกจ้ะพี่น้อง ข้างล่าง นั่นจ้ะพี่น้องเลย แต่ว่าตอนนี้โอเอาบ่ถึง จะให้ลูกชายเพิ่นไปเอาไม้สาวมาให้ เอาไม้สาวมาต่อยมึง หน่วยนี้ก็งามๆ จ้ะพี่น้องนี่ นี่จ้ะพี่น้อง แต่อันนี้เพิ่นจะบ่เป็นตะกร้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นสิเป็นอันด่างตอง ก็บ่ค่อยได้จ้ะพี่น้อง ต้องระวังเอา แต่ก็ซอยได้หลายจ้ะ นี่ มีต้นยางก็ดีไปอย่างหนึ่งจ้ะพี่น้อง เวลามาเก็บหมากก็ขึ้นต้นยางมาเก็บได้สบายเลยจ้ะนี่ ขึ้นต้นยางมาเก็บเอาหมาก ตอนนี้เพิ่นกำลังเป็นดอกจ้ะพี่น้อง หมาก ต้นหมากเขียวผู้เฒ่าจ้ะ สูงเด้จ้ะนี่ ทางนี้ก็มีแต่หน่วยงามๆ จ้ะพี่น้อง หน่วยนั้นแฮงงาม โอ้ย คือมืด เบิ่งในกล้องบ่งามเลยจ้ะ แต่ว่าอันอีหลีเพิ่นนั่นงามๆ เดี๋ยวโอสิลงแล้วจ้ะพี่น้องบัดนี้ บางอย่างหน่วยนี้จ้ะพี่น้อง เพิ่นบ่ค่อยงามจ้ะพี่น้อง โอสิเอาลงไปเลยบ่ โอ้ย ยังบ่ทันได้ม่วงปานใดอยู่จ้ะ เป็นสีชมพู เอาไว้ก่อนจ้ะพี่น้อง ที่แรกโอนึกว่าเพิ่นสิสุกแล้ว พู้นจ้ะ อยู่พู้น อ่อนตอนแอนแตน หลายหน่วยอยู่จ้ะ เดี๋ยวโอสิลงไปเกาะเอา ง่าทางนั้น
เอ้ย ตก ตกจ้ะ มันแนมบ่เห็นเลย วันนี้อากาศมันฝนจะตกเลย
สรุปยอดได้ยอดหมานจ้ะพี่น้อง ได้บักยางเต็มกะต่าเลยจ้ะ อันนี้หน่วยน้อยกว่าหมู่จ้ะพี่น้อง แต่ส่วนมากเพิ่นก็สิมีแต่หน่วยใหญ่ๆล่ะจ้ะ บักยางม่วนนี่ หน่วยนี้จักเพิ่นเป็นอิหยัง ได้หลายเติบอยู่จ้ะพี่น้อง ส่วนทางนี้ก็เป็นต้นเพิ่นนะจ้ะนี่ กำลังซ่อนอีกหลายจ้ะ แต่ว่าโอบ่เอาลง เพราะว่าแม่นเอาลงมาเพิ่นก็บ่ค่อยหวานจ้ะพี่น้อง ถ้าเพิ่นสุกบ่เต็มที่ เอาไว้ให้เพิ่นสุกซะก่อนจ้ะ จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้โอก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มีให้ด้วยดีเสมอมาเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้โอก็ขอตัวลาไปก่อนจ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า